สลากกินแบ่งรัฐบาลถนนนนทบุรี
เอาครับผมสวัสดีเอฟซี ทุกผู้ทุกคนครับผม
อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี
เอาพี่น้องมาลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเนาะ
ประชาชนที่สนใจรับชมการถ่ายทอดสด
สำหรับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมครับผม
ได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีตั้งแต่เวลา
สำนักไหนจะเข้า
สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
อาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดที่เข้า
ทางสถานีโทรทัศน์
วิ่ง
พี่น้อง
ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา
ขาดปั๊ดกับหลวงพี่แขกไปแล้ว
สิบสี่นาฬิกา
ที่สำคัญเนาะ
เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้มาแล้วล่างหกสอง
ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
อ่า
ดอท จีแอล
เนาะ
โอ ดอท โออาร์
ใครเข้าบ้าง
ดอทที เอชแอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวไอ้มินจะสรุปให้นะพี่น้องเด้อ รอลุ้น
จี แอลโอ Lottery Official และไลน์ Today
เลขเลขขึ้นขาวิ่งขาดปั๊ด
อ่าเลขขึ้นขาวิ่งขาปัดมา
รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
เพิ่นมา ปลูกเหมือนขั้นหยับหยับประเด
กรม
อืม
เลขตัวแดงจึงครึ่ง
ประชาสัมพันธ์ระบบ เอ เอ็ม
อืม
หกศูนย์สองว่าซะเดหกสองศูนย์ว่าซะเดพี่น้อง
ความเร็วแปดร้อยเก้าสิบกิโลเฮิรตซ์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
เนาะ เข้าเต็มเต็ม ล่าง เนาะลองดูเป็นเลขบุญไปน้ำกัน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลาก
เนาะ ถือว่า มีให้เห็นอีกแล้วพี่น้อง
งวดวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอทจี
เนาะ
แอล โอดอทโออาร์
รอลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปด้วยกัน
ดอทที เอช หรือแอปพลิเคชัน จี แอล โอ Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่
ล่างหกสองเต็มเต็ม
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา
มาลุ้นครับผมรางวัลที่หนึ่งด้วยกัน
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก
ล่างหกสอง
หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ว้าทะเบียนรถ
ห้าสาม
ทะเบียนรถออกเต็มเต็มพี่น้องเอ้ยห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
วันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราช
ป๊า ดล่างหกสอง
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ล่างห้าสามศูนย์
ที่ออก หนึ่งหกเก้าห้า
เออสามศูนย์ไหลได้สามศูนย์วิ่งขาดปั๊ด
มาตัวเก่า เลขมันจะมาตัวเก่าเข้ากันหลายสำนักพี่น้อง
มีรางวัลข้างเคียงรางวัล จำนวนสองรางวัล
เนาะสามศูนย์แตก
โศกโศกมันมัน
รางวัลคือ
เนาะห้า
เก้า
สามศูนย์
สามศูนย์ล่างหกสอง เข้ากันหลายสำนักด้วยพี่น้องเด้อเอา ดีใจไปน้ำกันเด้อพี่น้องขอให้มีโชคมีหมานครับโอ้ลุ่นลุ่นรวยรวยเฮงเฮงปังปังเนาะอย่าลืมกดไลค์นะพี่น้องเด้อกดติดตามเนาะพี่น้องแฟนเพจแฟนอ่า
โอ้ยวิ่งขาดปั๊ด
เอฟซีทุกๆทางครับผมเนาะเข้าเต็มเต็มหลายสำนักครับผมเนาะ
อืม
เอาโศกโศกมันหมานตามต่องวดหน้าครับ เอาครับผมเนาะแอดมินจะมาสรุปให้ครับผมเนาะบน ห้าสามศูนย์ล่าง หกสองครับผมเนาะแตกอีกแล้วพี่น้องเนาะแตกอีกแล้วปูวัดป่าอุดรครับผม แต่ว่าเขาโตดพี่น้องสามตัวโตดเนาะเลขออกห้า สามศูนย์ เนาะปูไหมากกับศูนย์สามห้า เอาสามตัวแตกครับผมเนาะแต่ว่าอยู่คนละตำแหน่งเนาะเข้าอีกแล้วสำหรับปูวัดป่าอุดรเนาะพี่น้องเด้อเอามีใครเข้าบ้างงวดนี้มาติดตามเนาะเป็นจะได้กับฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดโชคดีมีมาก็โทรหาปูเนาะ อ่าโทรหาปูได้เลย เนาะ เอาพี่น้องเนาะเอาต่อไปครับผมเนาะวิ่งขาดปั๊ดไม่พูดถึงไม่ได้ครับผม เนาะ วิ่งขาดปั๊ดอ่าชุดนี้ ชุดชุดไทยอ่าเนาะก็มีศูนย์สาม ที่สำคัญก็แตกข้างบนข้างล่างอีกแล้วพี่น้องเนาะสำหรับชุดวิ่งขาดปั๊ด อันนี้ อ่า คือชุดตองวดครับผมนี่ นี่เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาอ่าสี่เก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดอ่าสามศูนย์แปดสาม เพิ่นให้มาคือชุดตองวดครับผมแตกสามศูนย์เด้อพี่น้องเข้าตรงๆ เนาะ สามศูนย์เข้าตรงๆเนาะ เอาวิ่งขาดปั๊ดอย่าพลาดครับผมอันนี้คือเพิ่นปล่อยตองวดเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวรอติดตามนำกันแต่ว่า เลขขึ้นขา เนาะ อันนี้ก็อีกเป็นชุดหนึ่งครับผมเนาะก็มีศูนย์สามคือกัน ศูนย์สามสามศูนย์ก็มีคือกัน เนาะชุดกลางๆชุดต่องวดแตกครับ นี่ เนาะพี่น้องเนาะ เนาะสำหรับวิ่งขาดปั๊ดสามศูนย์ศูนย์สามที่สำคัญชุดนี้ก็แตกพี่น้องเห็นว่าเลขขึ้นขาตัวแดงจึงครึ่ง เนาะหกสองพี่น้อง เนาะเพิ่นเมื่อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นมาปลูกอ่า ปลูกคุ้ง หรือปลูกกล้วยนี่ละขั้นหยาบหยาบลูกขาเพิ่นว่าเนาะ แนมไปเพิ่นเห็นเลขตัวแดงจึงครึ่งอยู่อยู่ขาเนาะเอ่อ เพิ่นว่าเห็นหกศูนย์สองแต่ว่าเลขออกหกสองพี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ อ่าวิ่งขาดปั๊ดเข้าทั้งบนทั้งล่าง เอาพี่น้องอย่าพลาดเพราะว่าชุดนี้เพิ่นให้มาต่อต่องวดเลย นี่ชุดนี้ให้มาต่องวดเข้าตรงๆเนาะ เอาตามต่อเลยพี่น้องเนาะสำหรับวิ่งขาดปั๊ด เอาต่อไปครับผมปูห้าเจ็ดแปดก็เข้าด้วยพี่น้องเด้อ เนาะอ่าต่อ สองหกนี่ ตัวกลับแต่ว่าเลขที่ปูให้มากะ ปูห้าเจ็ดแปดเพิ่นก็มีอยู่เข้าบนตรงๆเหมือนกัน เนาะ เข้าบนตรงๆเหมือนกันเนาะมีชุดหนึ่งอยู่ ที่ปูให้มาสำหรับปูห้าเจ็ดแปดครับนี่พี่น้อง เห็นบ่ อ่าวิ่งบน เก้ากับศูนย์เนาะปูให้อ่าสองเก้าสองศูนย์สามเก้าสามศูนย์ออกสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ออกสามศูนย์ตรงๆครับผม เนาะจับคู่ให้ อ่าหนึ่งสามศูนย์สามสามศูนย์ เนาะสำหรับล่างออกหกสองปูให้เก้าสอง เนาะ ถือว่า แม่นอันนี้เป็นเลขสูตรปูได้ดิพี่น้อง เลขสูตรปูเนาะเข้าสูตรปูได้นี่ เนาะสามศูนย์นี่ อ่าปูให้ต่อต่องวดเลยวิ่งบนเก้า แล้วก็ล่างเก้าจับคู่ให้ นี่พี่น้อง เอาตามต่อได้พี่น้องเด้อ อ่า เนาะ อ่าปูต่อไปครับผมปู อ่าลึกลับ ปูลึกลับ ห้าศูนย์เจ็ดพี่น้องที่ว่าไม่ออกมาบอกเพิ่นนะงวดก่อนในสามตัวเนาะงวดนี้ก็มาให้ตัวนี้ แต่ว่าเนาะผันมาออกอ่า เลขตัวนี้ ที่ปูหยิบลอตเตอรี่เนาะเอาที่ว่าเขาเจ้า อ่า ฝันว่าได้จับทองพี่น้องเนาะมาออกสามศูนย์ปูหยิบตัวนี้สามศูนย์สองออกตัวนี้ เนาะ เอาสำหรับปูลึกลับห้าศูนย์เจ็ดครับผมก็สามศูนย์ เนาะ แตกอีกแล้วพี่น้องเนาะ เอา ก็ตามต่อแนวทางด้วยพี่น้องเด้อใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์อันนี้ก็เป็นผู้เพิ่นเขาอีกผู้นึง เนาะ อันนี้ก็ ปู คมที่เพิ่นมาส่งพี่น้องอยู่ว่างจอกหลอกเนาะ เพิ่นให้เก้าศูนย์สามเก้าสามศูนย์เพิ่นบอกไว้เลย เนาะ นี่พี่น้องเพิ่นหลุดปากมาเก้าสามศูนย์ตัว เข้าสามศูนย์ เนาะเข้าสามศูนย์ ตรงๆแต่ว่าล่างเพิ่นให้ หกห้า เนาะแต่ว่ามาเข้า สามศูนย์เก้าสามมาเข้าสามศูนย์เลยพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางปูคมครับผม เนาะเป็นปูพุ่มอยู่หันแสดงว่า เข้าอีกแล้ว เนาะ นานๆเพิ่นถึงจะมาได้อพี่น้องเด้อ ก็คือเพิ่นมาส่งอยู่ว่างจอกหลอกเมื่อนั้นเนาะ เอาตั้งสั้นละพี่น้อง เนาะขอแสดงความยินดีนำสำหรับท่านที่มีโชคมีหมัน แต่ว่าที่สำคัญเนาะวิ่งขาดปั๊ดพี่น้อง เดี๋ยวไอ้วิ่งกะที่ไปตามเพราะว่าเลขเพิ่นเข้ามาสิบกว่างวดแล้วพี่น้องเนาะเลขวิ่งเนาะเพิ่นให้มา นี่เห็นบ่ ให้มาต่องวดเลย มีแค่นี้เนาะ เนาะ แต่เพิ่นก็เน้น อ่าเน้นเน้นสี่เก้า เนาะแต่ว่ามาออกสามศูนย์ เนาะเอานี่ละพี่น้องเนาะก็ให้พิจารณาเบิ่ง เนาะ จังซั่นละพี่น้องเนาะ ขอให้มีโชคมีหมานนำกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องเนาะที่ได้ตามหาตัวเลขเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะขอให้มีโชคมีหมานนำกันรอ อี พี ต่อไปครับผมเนาะรองวดหน้าว่าสิได้เป็นตัวใดกดติดตามไว้ครับผมสำหรับวิ่งขาดปั๊ดเนาะเอาโชคดีมีไส้สวัสดีครับ เอาพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังเนาะทางช่องหาแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตามที่ ทีมช่องติดตามให้เนาะก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้องเนาะเลขเข้าช่องหลายสำนักด้วยกันเนาะเฮาก็ติดตามเบิ่งไปวิเคราะห์นำกันเอาไปพิจารณานำกันเนาะผู้เพิ่นให้มากก็ เข้ากะไหลเนาะผู้เพิ่นให้รุดก็มี เนาะก็อย่าว่ากันทางช่องหาแนวทางฝากกันเด้อพี่น้องเด้อเอาก็อย่าลืมครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะทีมงานมหาเฮงทุกช่องทางนั่นแหละหลายช่องอยู่เนาะก็ฝากไว้ให้พิจารณาเบิ่งเอาเนาะอ่าผู้ใดรออาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้ หรือว่าผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆเนาะก็ แอดไลน์เข้ามาหาทางช่องนอกจากลง ตัวเลข ผ่านทางช่อง ให้ เอฟ ซี เนาะผู้ใดว่าเลขก็ของเด็ดก็ของดังก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อแอดไลน์เข้ามาครับผมใครอยากมีแนวทางเด็ดๆก็เอามาฝาก ตอนพ่อแม่พี่น้องนำกันได้เนาะเอาขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง เนาะรอ ดูคลิป เนาะท่านไหนเพิ่นจะให้ต้องวดเนี่ยเอาไปวิเคราะห์นำกัน เอา ดีใจด้วยครับสำหรับคนที่มีโชคครับผมศูนย์ สาม สาม ศูนย์แตกกันหลายสำนักเลยพี่น้องเนาะเอาตามนั้น โศกๆมันๆรอ งวดหน้าเนาะพี่น้องเด้อเป็นยังไงกะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งใครมีแนวทางเด็ดๆฝาก เนาะอยากฝากทางช่องกะติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อเอาตามนั้นครับผมโศกๆมันๆสวัสดีครับ